สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนเพื่อนๆทำมาส์กสมุนไพร เลยมาชวนเพื่อนๆเก็บตำลึงข้างริมรั้ว เลือกที่ใบแก่ๆนะคะ เขาจะได้มีสารอาหารเยอะ เลือกมาสัก1กำมือค่ะ จากนั้นเพื่อนๆล้างให้สะอาดค่ะ เผื่อจะมีอะไรติดค้างมาจะได้ไปกับสายน้ำเลยค่ะ เมื่อได้ตำลึงสะอาดแล้วนะคะ เตรียมครกค่ะ เราจะตำค่ะ ใช้วิธีโบราณเลยค่ะ เหมือนตำน้ำพริกเลย ในใบตำลึงจะอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดค่ะ จึงทำให้มีสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย ช่วยป้องกันริ้วรอย บำรุงผิวพรรณ และสามารถแก้สิวได้ทุกชนิดค่ะ สิวผด สิวอุดตัน สิวอักเสบแก้ได้หมดค่ะ มาทำสูตรนี้กันเลยค่ะ เราจะใช้ใบตำลึง1กำมือนะคะ ล้างสะอาดแล้วก็นำใส่ครกค่ะ ตำให้ละเอียดเลย ทีนี้ออกแรงนิดนึงนะคะ เมื่อใบตำลึงละเอียดแล้ว ผสมนมลงไปสักประมาณ2ช้อนชาค่ะ ใช้นมจืดค่ะ ใส่ลงไปคลุกเคล้าในครกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้มือเลยนะคะ สาวๆให้เขาเข้ากัน นี่ละค่ะ สูตรนี้ง่ายมากเลย สามารถลดริ้วรอย รอยตีนกา รอยยิ้มมุมปากได้หมดเลย และยังทำให้ผิวพรรณสดใสขึ้นด้วย เดี๋ยวเราจะมาร์กนะคะ เพื่อนๆนำมาร์กที่ได้ทาให้ทั่วใบหน้านะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าแสบยังไงก็ล้างได้ทันทีค่ะ ล้างด้วยน้ำสะอาดได้เลยอย่าลืมนะคะ ลองไปทำดู ตำลึงรอบรั้วที่บ้านของเรามีประโยชน์มาก เอามาใช้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อครีมเลย เดี๋ยวไปล้างหน้ากันนะคะ นี่ครบเวลาแล้วก็ล้างหน้าเลยค่ะ ทำบ่อยๆ เดี๋ยวฝ้าจุดนี้จะต้องหายแน่เลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง Madam DIY เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ